ออกสามตัวแล้ว
07
ไปถึง
แต่ก็ได้
ถึงลอตเตอรี่
0
ได้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
มาแล้วนะครับ
5 ที่ 2 จะใช้อุปกรณ์
การเอากลับหน้ากล้องไปเถอะชมทางนู้นนะครับนะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ
ออกรางวัลหลักที่ 2 หลักที่ 4 หลักที่ 5 ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
วันนี้วันที่ 1 มิถุนายน 2568ครับ ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้
เมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดทำสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก
บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า
เรามาลุ้นระทึกกับอาจารย์น็อตตี้นะครับ
และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสง
รัฐบาลไทย
เพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1
2568 นะครับตอนนี้อาจารย์น็อตตี้ก็มาอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่แล้ว รอลุ้นนะครับ คิวต่อไปเป็น
โอ้เฮีย800หนวด
3 ตัวหน้าใช่ไหม3 ตัวหน้านะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ตำหนักใหญ่
รอลุ้นนะครับ
ก็ลงมาเรียบร้อยแล้ว
เรามาลุ้นระทึกด้วยกัน
พร้อมที่จะลุ้นแล้ว
ขอบคุณอาจารย์มากครับ ขอบคุณอาจารย์นอตเตียนะครับ ดันให้ถึง800กว่าท่านนะครับ เข้ามาชม
โอ้
ว้าว
ยขึ้นก้อนหมูมีคนบอกเลยว่า
ไม่สู้ก็
มาแล้วสองท่านขอบคุณมากครับ
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้ง
เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1
เลขหน้าสามตัวมาแล้วนะครับ
เลขหน้า
เลขหน้า 3 ตัวครั้งหนึ่งเลขที่ออก 349 คุณศักดิ์ชัย โอ้ นี่ไงคนรายงานของผมมาแล้ว
ตัวครั้งที่ 1เลขที่
คุณศักดิ์ชัยสวัสดีนะครับ คุณฤทธิ์สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามช่องก๊อกก๊อกนิวตลอดเลยครับสำหรับคุณฤทธิ์นะครับ ขอให้โชคดีทุกงวดเลยนะครับ
เฟซด้วยนะครับพี่น้อง
ถูกรางวัลใหญ่
ต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ๆ ดูครั้งที่ 2 นะครับ
หลักใดออกรางวัลเลขหน้า
บ่าวปุ๊มาแอบรับชมสวัสดีครับบ่าวปุ๊ครับ
3 ตัวครั้งที่ 2 ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ผู้พาเพื่อน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
บ่าวปุ๊เมืองน้ำดำ
5
ทางเพจ Facebook ครับ
ขอบคุณสำหรับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
842 ท่านที่เข้ามาชมนะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3
ครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะแอดขอบคุณมากค่ะ เช่นกันค่ะครับผม
ครับ307นะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2 หลักที่ 3 หลักที่ 5 ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้าย
037
ใครลุ้นตัวไหนก็
เลขหน้า 3 ตัว
คุยกันได้ค่ะ
ครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายนะครับ
เป็นเลขหน้าอยู่ครับพี่น้อง
มากนะครับ
เดี๋ยวไปลงเลขหน้าแล้วก็เลข
คุณศรีนวลสวัสดีนะครับ คุณไพวันสวัสดีค่ะ ดูอยู่ปทุมค่ะครับผม ดูอยู่ที่ไหนก็ขอให้ถูกนะครับ ขอให้มีโชค ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ ๆ นะครับ ถูกรางวัลที่ 1
ก็แล้วกันนะครับขอให้
กันทุกท่านเลยนะครับ
เจ็ดหลักก็แล้วกัน
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก
เลขหน้าอยู่ครับ
เลขหน้าครั้งที่สองนะคะ
1 3 4 1 3 4 ฟังอีกครั้งนะคะ
134 3 ถึงได้แล้วบอก
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่2
วันนี้มีแต่สามนะครับ
เลขเพจให้อาจารย์แชร์ให้
เลขที่ออก 1 3 4
แล้วบอกอาจารย์แชร์เพจนะ
รางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 3ตัว2ครั้งจำนวน
นั่นแหละเฟซหรือเพจนั่นแหละ
2,000 รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
คุณหวันนะครับ
4,000 บาทค่ะ
ทองอิน
หนีบัด
ครับ
แล่นบ่ได้แล้วเรื่องไว้โอ้
นำเที่ยวมา
มาถึงเลขท้ายนะครับ
เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีค่ะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6
แดนไกลนะครับคุณหนูเล็กสวัสดีครับ
คุณศักดิ์ชัยครั้งที่2 134 ขอบคุณครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5
เฮงจะได้ดู อาจารย์จะได้ปล่อยต่อนะครับ
จากเกาหลีใต้นะครับขอบคุณมากนะครับ 30รักมากเลยครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
รักทุกคนนะครับบ่าวต้ง
4 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
เข้ามากันเยอะๆนะครับ
4 หลักที่ 5 หลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1
เลขท้าย3ตัวครั้งที่1ไหนดูคุณศักดิ์ชัยรายงานมาหรือยัง
ท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะ
คุณจินสุดา30เด้อคุณดานุภาเฮงเฮงปังปังยุทธยาจ้าครับผม
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
อู้จริงเหรอ
โอ้ยมันไปออกสามตัวแล้ว
307
เอ้ย
ฟังอีกครั้งนะคะ
อาจารย์
ตรงเลย
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 1
โอ้
แต่ก็ได้
ถึงลอตเตอรี่
0
ครับ
ตัวได้ ยานถูกลอตเตอรี่นะครับเนาะ
โอ้ยอาจารย์ผมขนลุกแค่มานี่เราก็ได้แล้ว
ต่อไปท่านประธานกรรมการ
ลอยลำแล้ว
จะเสี่ยงลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เออ
และจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใหญ่
โอ้ยน่าจะมาสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2ซึ่งจะ
นะครับ 07 มาแล้ว
นี่นะครับบ่าวโต้งนะครับบ่าวโต้งนะครับ
ออกครั้งสุดท้ายค่ะ
ตรงๆเลย
307ครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
มาแล้วนะครับเนาะ
รับไปแล้วนะครับรับโชคไปแล้วนะครับ
หลักที่ 5
เดี๋ยวอาจารย์เอ้ยโอ้307ครับมาแล้ว
กี่เคก็อุ่นท้องแล้ววะ
อาจารย์ผมขนลุกยาวคนพี่มา
กี่เคก็8,000ละพี่น้อง
โอ้ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2
ผู้หลอดก็มีอยู่ได้ 07แต่ว่าจัก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2หลักที่ 5 หลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
จักมันทั้งหน้าสิถือว่าเท่านั้นล่ะ มีอยู่ 07 นี่ มีนะ 07 มีนะแต่ว่ามันจะเป็น3ให้หรือเปล่า
ได้แล้วครับ307
โ
สามตัวล่างนะครับเนาะสามตัว
อ้ย เอาแค่นี้เราก็อุ่นใจสุดๆแล้ว
เข้านะ
อย่างน้อยคนก็ถูกทั่วประเทศแล้ววะ
ถูกแล้วครับเนาะ
เพราะว่าซื้อ07นี่
307อ่ะ
ถูกแล้วนะครับเนาะ
อย่างน้อยๆ
ถูกแน่นอน
เลขท้าย3
โอ้ครับ
เพราะว่าเลขอันนี้น่ะมันหาไม่ได้
ตอนนี้เลข307 ของอาจารย์นั้นตอนนี้ออกมา
อะไรอยู่ครับ
รางวัลเลขท้าย3
3 ตัวท้ายแล้ว
อยู่นะอาจารย์ขึ้นอยู่
ตัวครั้งที่2 เลขที่
โอ้ยแอนเฮ็ด
หรือว่าผมโอ้ยผมไปขึ้น
ออก
แช่ผมเลยเด้อ
พอวงพอเพียง
เนาะ
ผมไปขึ้นผิดอัน
เห็นอะไรไหมของไก่มันนั่นคือว่ามียอด
อาจารย์เพจเสียงครับแน
คือว่า
0 4 4
โอ้ยผมไปขึ้นผิดอัน
0 4
044
<laughs> อาจารย์
4 ฟังอีกครั้ง
ขึ้นใหม่ไหมพอ
เดี๋ยว
นะคะ
ลงขึ้นใหม่ไหม
ขึ้นไหม
รางวัลเลขท้าย
ผมก็ว่าอยู่
2 ตัวครั้งที่
หาเสียมันมี
<laughs> ไปขึ้
2 เลขที่ออก
เหลือแท่งเลยทักก่อน
นพ่อพงพอเพียง
0 4 4
ผิดอันครับ
โอ
รางวัล้เลขท้าย 3
เสียดายนะครับเนาะ
โอ
ตัวออกไป
นี่เป็น้
ย
3 ตัวรางวัลที่ 1นะครับเนาะเลขท้าย3 ตัวรางวัลที่ 1นี่
ครบแล้ว 2 ครั้ง ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวจำนวน 1 ครั้ง
ได้กันทุกคนอยู่นะครับแล้วก็มีคนถูกนะครับแล้วใคร
ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 10,000 รางวัล
โอ
มีเงินรางวัล
้ย
โจทย์แนวมาถือไปก่อน
รางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
เต็มๆเลยนะครับ ตัวนี้
เต็มเลย แต่ว่าคนได้เยอะมากแน่นอน
ไม่ได้กลับนะครับ อาจารย์ให้ไม่กลับเลยนะครับ
ผมว่าคนถูกลอตเตอรี่เยอะ
ไม่ได้กลับไม่ เยอะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2
ตรงๆเลย ไม่ต้องรางวัลที่หนึ่งเราก็ถูกกันทั่วคือ
โอ้ยไปไว้ โอ้ลอตเตอรี่อยู่รถ
ทุกคนไง FC อาจารย์ต้องได้ทุกคน
โอ้ยต้องได้ไปดู
เออ
โอ้
จะใช้อุปกรณ์
ย
เออ
ออกรางวัลหลักที่
กูหลอดมาได้
กูหลอด
1 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
โอ้เจ็ด
นี่ดูดิลางสังหรณ์เนี่ยนะ
1 และหลักที่ 2
โอ
307
ออกรา
้
นี่
งวัลเลขท้าย
ย
โอ้ย
2 ตัวผู้ที่ยืน
อันนี้มา 070
กูหลอด
ประจำหลักหน่วยนะคะ
เยอะมากครับ 307
ทำไมยังอีกอยู่
ได้แก่รองผู้ว่า
นะครับ
ยังอีกอยู่
ราชการจังหวัดบึงกาฬคุณนครสิริปริญญา
เลขท้าย 3ตัวนะครับตรงอาจารย์บอกตรงเลยนะครับ
โอ้ยพี่น้องเลย
นันท์
ไปตอนเพชรก็มีผมไม่ได้เอา
และผู้ที่ยืนประจำหลัก
โอ้ยขนลุกขนชันพี่น้องเอ๋ย
10 นะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังคลัง
ลุกแล้วครับสั่นเลยสั่น
ผมเห็นคุณศักดิ์ชัยคอมเมนต์
จังหวัดบึงกาฬ
มันเป็น
มาน่ะ
คุณรัชตะอุ่นสุขค่ะ
3 เนาะ เอาพี่น้อง
พร้อมแล้
เข้า
พวก
วจะออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
มาครับขอบคุณนะครับใครเข้ามาก็อย่าลืม
มาแล้วนะสอง
ดูแชร์โทรศัพท์นะครับ15ท่าน
ครั้งที่สองเหรอหรือสอง
เลขท้าย2ตัวแล้วเนี่ย
เอาสองตัวแล้ว
เลขท้าย2 ตัวเลยนะ
อุ้ย
เอ้ย
เอาพี่น้อง ลุ้นเลขท้าย 2 ตัวครับ
ตายรอลุ้นเลยท้ายสองตัว
เดี๋ยวคนที่จงมาแค่
เอา
07ป่ะ
เลข
แล้วคนเฮอย่างนี้นะ
07อีกก็อีกเบิ้ลเลย
บึงการปัว
ถล่มบึงการ
มาลงมือกัน
ปูเลยช่วยด้วย
มาที่ยัง
ปูองค์ดำ
รางวัลเลขท้าย2ตัว
ฮะ
งวดวันที่1 มิถุนายนพุทธศักราช
03เด้อ
โอ้ยทางมือเงียบเลย
2568 เลขที่ออก
เงียบแท้โอ้ย
20
20
20
โอ้ยย้อนหลัง
20โอ้ย
0ฟังอีกครั้งนะคะ
คือว่า
เลข
คือว่า 30
30 แหม่คุณ
โอ
งวดวันที่1 มิ้
โอ้ ย
ย
ถุนายนพุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
ค่อยให้30แหม่ ออก แม่
20
20ไม่ได้
โอ
เลข้รถผม
ย
รางวัลเลขหน้า 3
โอ้ยแต้มเดียว
น่าอีก
ตัว
แม่
ขั้นหนึ่ง
รางวัลเลขท้าย 3 ตัว
หลบไปแล้วนะครับเนาะหลบไปแล้วครับ
และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกไปครบ
โอ้ย 2
งูน่ะมันวิ่งลอดใต้รถผม
แล้ว ต่อไปจะทำการออก
30ออก
รางวัลที่
รางวัลที่
20 นะครับเนาะ
หนึ่งนะครับ
1มี1รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
เอารอรางวัลที่1นะครับเนาะมันจะเป็น32
เรียบร้อยเลย
30 20 แล้วก็
ไม่เป็นไรได้อะไร
ครับ
37เนี่ยผมเลือก 7มา
เปิดแล้วเมื่อกี้
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนเรียบร้อยแล้วนะคะ
เด่นก่อน มันก็เลยต้องตัด 32 ออก ไปดูในคลิปที่มองว่าผมเอา32ออก
ครับ
อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ครับลงได้เลยนะครับลงให้
มันต้อง4 ได้รัฐบาล1ใบนะครับคุณแก้วแต่ว่าบนเนี่ยโอกาสน่า
คนไหนหมาน
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6 ท่านเสี่ยง
จะเป็นก็ เหลือ 3 อยู่บน
คนหมานเลขท้ายก็
ลูกบอลครบแล้ว
เหลือ 3
แจ้งด้วยได้พี่น้อง
ต่อไป
ใครหมานน่ะ
เจ้าหน้าที่จะ
พอครับ
คอมเมนต์ให้ด้วย
เปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้า
หรือว่าพี่น้องไม่เห็นผม
เห็นอยู่จ้า
ชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
แต่ไม่ได้ สวัสดีนะครับทางเพจก๊อกก๊อกพารวยนะครับคุณจุ๋มจิ๋มคุณปอคุณ
ทางด้าน Facebook นะครับก็เสียงคำมิวสิกนะครับ
ทิพย์
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดง
เสียงคำมิวสิก
พเนตรครับสวัสดีนะครับ
หมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่
เอามา
ยูทูบ
1
แล้ว
ก็
งวดวันที่1 มิถุนายนพุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
มาแล้วครับงวดวันที่หนึ่ง
หายใจเขาลึ
ที่หนึ่งครับ โอ้เฮ
เฮกันจังเลย
เฮ
559 352
โอ้ย 3 5
352
โอ้ยมันเป็น 353 53 เหรอ
อยู่
352
โอ้ย 350 โอ้ย
ตัวเดียวอีกแล้ว
รางวัลที่
ศูนย์มันแยกกัน
1 งวดวันที่ 1 มิถุนายนพุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
โอ้ ย ศูนย์มันลงล่างก่อนโอ้ ยมาสีแม่
559352 โดยที่รางวัลที่
เฮา 350 ไง
1 มีรางวัลข้างเคียงจำนวน 2
เออ 350
เฮ้ย
รางวัล
ศูนย์มันลงล่างก่อน
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
ใส่
ก็คือเห็นว่าสามมันต้องอยู่บน
559 351 559
ผมเจ็ดมันมายอมมาตัวเดียวเลยบ่น่าเอาเจ็ด